แม่ตู้จะแม่น้อยนุ่นนั่นเพิ่นน่ะแม่น้อยก็พอแสนไปเฮ็ดเวียกว่ะ
โดยแม่ไปถ่ายคลิป
จำบุญว่าแม่จะมาหา
โดยนี่เด้แม่มาหับเลยได้ดู
เพิ่นถามแม่ตู้ว่าจำเพิ่นบอกเพิ่นน่ะ
ไผไปหับจะอยู่โรงเรียนมานี่หึ
ตุเต้
ตู้เต้นกับตู้อ้วนบ่
น
ตู้เต้นกับตู้อ้วนอย่ากอดพุ่น
ฮาขนมบ่ปันแม่บ่ลูก
ตุ
มัน
ตุเต้นนั่งตั้งหลังตู้แม่น้อยจะนั่งตั้งหน้า
อืม
มาหับนุ่น
เพิ่นอยากให้แบบแม่กับแม่ตู้ไปหับนั่นความหมาย
เออ
กับแม่นุ่น
อ่ะพี่น้องเนาะ อืม
เฮ้ย
อย่ากอดแต่แม่ที่พ่อบ่กอดบ่พ่อบ่กอดบ่
ว่า
เป็นหยังบ่แพงบ่ หึ
ไปแล้ว
แพงอยู่แล้ว <laughs> แพงคือบ่กอดค่ะ
ถูกไทย
ฮะแพงคือบ่กอดค่ะฮะ
มาจอดแล้วอย่าง
ย่านหนวดบ่
<laughs> อยากข้าวหอมนะติ
เอ้ยมาหอดหน้าได้คือสมอยแท้เด้เนาะ <laughs> สมอยสมีพี่น้องเอ้ย อึบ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 มาหอดหน้าแล้ว มาหอดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเป็นจั่งใดเนาะ เฮ้ยไปเบิดมือเลยตั้งแต่ไปส่งโรงเรียนพู้น ฮ่าพุ่นพี่น้องเอ้ย
มาเลยเล่นแต่นางเรียน
นนมาแล้วไผไปฮับลูก หืม
แต่น่ะ
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะ มากระเด็นใส่ตะกร้าโลดอันนี้
จ้า
นี่แม่ซื้อปลามาฝาก นี่คือไข่
อืมที่ว่าชื่อจะนุ่ม
ขนมนี่เด้ขนม ขนมอะไรเอ่ย
ว่าแม่จะนุ่มแบบนี้
เอ้าขนมแบบใดสรุป เฮาบ่ได้แวะเฮาบ่ได้แวะตลาดแลงเด้ลูกเฮาแวะเฮาแวะอยู่ข้างทางก็เลยได้ขนมอันนี้มา เอ้า
จะนุ่มอันนี้มันบาดนี่
มัน <laughs> เอ้าขนมอันนี้ตู้อ้วนมักได้ขนมอันนี้นะ
แม่
เดี๋ยวสบายดีป้าลุงกันลูก
สบายดีปะลุง
โดย
ปวดเหงื่อ
เอ้าบนเหี่ยวบุญไปเหี่ยวอยู่หญ้าบ่ลูก อืมโทษบ่ได้สนเลยพี่น้องเอ้ย อันนู้นสินอนนาบ่คือเมื่อบ้านนะแม่มื้อนี้ เมื่อบ้านบ่ เพิ่นก็ต้อนน้ำตะกร้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นขนมแนวนี้เพิ่นว่า สบายดีทางบ่เซนเนาะ
แม่อยากเบิ่งก็จะจับกันจากเมื่อ
โดย โดยมันยังลูก
อยากเบิ่งก็จะจับกันจากเมื่อ
เอ้ามันก็ค่ำแล้วลูกเบิ่งโทรศัพท์มันก็ค่ำแล้ว ทำเบิ่ง
จำเมื่อทำรู้แล้ว
ว้ายเมื่อค่ำเมื่อมืดบ่ย้านบ่กองกอยอะ
มันเจอน้ำหน้ามา
กองกอยน้ำป่าแล้ว
น้ำหน้ามันแน่
น้ำน้ำ
มันลอยมา
เอาเอาโอ้ยระวังโทรศัพท์ลูกเอาไปให้ตู้อ้วนก่อนลูกระวังโทรศัพท์อืม
ไม่อยากเอาให้ด้วย
เอ้าตู้อ้วนบ่ แบ่งกันให้ลูกกับตู้อ้วนบ่แพงเลยแต่ตู้อ้วนนะ หึ
เพลงอยู่
แพงอยู่ แพงอยู่ก็ให้ตู้อ้วนนำเด้อดุ
มูให้จะแป้งอยู่แหละ แป้งแต่ชื่อเนี้ย
โอ้ย ปวดตู้เอ้ยเป็นตารู้โตนแท้ เออดานได้ขนมมาแพงอยู่แพงซื่อๆว่ะ นะตู้อ้วนน่ะหดพักอยู่หั่นน่ะ
หนาว หนาว
หนาวใส่เสื้อแขนยาวอยู่เอาเสื้อแขนยาวมาใส่เด้อตู้เด้อ ผมป้าไปเอาเสื้อแขนยาวนำแม่ตู้ว่าอาบน้ำแล้วล่ะบ่ลูก
เพิ่นว่าบ่อาบเพิ่นว่าเพิ่นอาบมาแต่โรงเรียน
หึ แม่นบ่ลูกเจ้าอาบมาแต่โรงเรียนบ่
หนาว
หนาวป้าขึ้นไปใส่เสื้อแขนยาวบ่ลูกป่ะ
หาแต่เสื้อแขนยาวก็ไข่ซุกบ่คือไข่ดิบ
ไปป้าใส่เสื้อแขนยาว ไข่สุกไข่สุกแล้วมาโอ้ยอย่ากอดแม่
ปวดปวดอืม เมื่อวันเพื่อนแต่ละ
อ้ายเพิ่นอยากกอดแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อป้าดุง
เฮ้ยออกมาแต่โรงเรียนกะ ถามหาแม่น้อยพ่อเชนเพิ่น แม่ตู้จะแม่น้อยนุ่นนั่นเพิ่นน่ะแม่น้อยก็พ่อเชนไปเฮ็ดเวียกว่ะ
โดยแม่ไปถ่ายคลิป
จำบุญว่าแม่จะมาหา
โดยนี่เด้แม่มาหับเลยได้ดู
เพิ่นถามแม่ตู้ว่าจำเพิ่นบ่เพิ่นน่ะ
ไผไปหับจะอยู่โรงเรียนมานี่หึ
ตุเต้
ตู้เต้นกับตู้อ้วนบ่
น
ตู้เต้นกับตู้อ้วนอย่ากอดเพิ่น
ฮาขนมบ่ปันแม่บ่ลูก
ตุ
มัน
ตุเต้นนั่งตั้งหลังตู้แม่น้อยจะนั่งตั้งหน้า
อืม
มาหับนุ่น
เพิ่นอยากให้แบบแม่กับแม่ตู้ไปหับนั่นความหมาย
เออ
กับแม่นุ่น
อ่ะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ยแค่เวียนบาทจบมัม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 
เฮ้ย
อยากกอดแต่แม่ที่พ่อบ่กอดบ่พ่อบ่กอดบ่
ว่า
เป็นหยังบ่แพงบ่ หึ
ไปแล้ว
แพงอยู่แล้ว <laughs> แพงคือบ่กอดค่ะ
ไทย
ฮะแพงคือบ่กอดค่ะฮะ
บ่ตัวแล้วอย่าง
ย่านหนวดบ่
อยากข้าวหอมนะติ เอ้ยอยากอยากข้าวหอม
แน่น่ะแม่ซื้อนี่ ซื้อไข่มานี่ มาต้อนพร้อม
ไม่ตอนนู้นนะ
โดยมาต้อนนุ่นนะเด้อ มื้อนี้ครูบอกอยู่บ่ออกมาแต่โรงเรียนไหม ใจเจี๊ยบบ่ใจเจี๊ยบ
อืมเมื่อวอดนะ
แม่นบ่
นุ่น บอกว่า
มาฮอดหน้าถนนบ่เว้า นุ่นสิเว้าแต่อยู่โรงเรียนนะ อ้าวเป็นหยังเว้าสู่แม่ตู้ฟังอยู่หั่น ใจเจี๊ยบ
อยากกินอันนั้นหมูให้ตู้อ้วนจะยา มันเจ็บ
มันแซ่บ
ตายเด้ออ้วน
มันแซ่บก็ให้ตู้อ้วนชิมนำแหน่
แม่เอ้ย อยากที่จะเล่มอัน อันแบบนี้แบบนี้นะ
มันเป็นไปได้เนาะบัดนี้พี่น้องเนาะกระแดมเป็นแบบนี้แบบนี้ มันเป็นอะไรแบบกระแดมจอกนะเพิ่นบ่ได้ขายบ่อยู่โรงเรียนน่ะ
อืม หมูบ้ากิน
โอ้หมู่มากินเจ้าบ่ได้ซื้อเอาบ่สรุปอื้อ
มา
เป็นอะไรจังบ่ซื้อแม่คือเอาเงินให้อยู่ เจ้าไปซื้อเงินยังเงินเจ้านะ
ชื่อจะนุ่ม
อ่าเจ้าซื้อขนมเบิดได้ก็เบิดเด้อลูกเงินเจ้า
จะนุ่ม นอนนอนไปกินนี่จะนุ่มนี่บ่ได้บ่ช่วย
โอ้
เพิ่นว่าแต่นอน มีมูลรักกินขนม
เอ อ ซื้อขนมมาแล้วก็ ครูให้นอนบ่
นุ่นนุ่นจะบ่ได้กินจะนุ่มน่ะ
โอ้เพิ่นซื้อขนมมาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อ่านอนเนาะตื่นมาแล้วก็เลยขนมเหี่ยบ่
อ่านอน
เพิ่น
บี นอนบีบีเบิ่งจะนุ่มบ่มีวัด
โอ้ หมู่เอาไปกินก่อนบ่เลยอะไรโอ
เอาไปกิน
้ซื้อมาแล้วยันมัวแต่นอนน่ะอ่าตื่นมาแล้วบ่เห็นขนมพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เบิ่ง
ญาติหมู่กิน
เออยันหมู่ผู้ใดตื่นก่อนก็ผู้นั้นได้กินนั่นน่ะ
<laughs>
ก็บ่เป็นหยังนะลูกหมู่เอาไปกินแล้วก็ยาแล้วเราก็จึงซื้อเอาใหม่ลูกเอ้ยอืมอันนี้ไปปั่นตู้อ้วนนำในลูกมันหลายโพด
ตัวอ้วนตัวอ้วนก็แม่แต้นน่ะกาแฟนึงหาเจ้าก็
เออ
เจ้ากาแฟนึงได้ลูกเอ้ย
อา
อืมคือบ่ชื่อจะนุ่มช็อกโกแลตแบบละลายมา
โอ้ขนมช็อกโกแลตนุ่นอยากบ่ลูกบ่
แม่แมวน่ะจับเอาหลายโล
โอ้
โอ้ยกิน
ไว้มื้อใหม่ก่อนเด้อเด้อ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วแม่ยิ้มมึงแน่เขี้ยวน่ะ
แบบ เป็นก้อนป้อมเลย
บ่เห็นบ่แขวเหียนญ้อนช็อกโกแลตเด้อนี่
เออช็อกโกแลตแบบเป็นก้อนแบบเป็นก้อนตอนน้อยแม่ ชื่อมานะ
โอ้จะอยากไปนั่นบ่ช็อกโกแลตดำๆนะบ่
เออช็อกโกแลตดำๆเนี่ย
เออดำๆคือเขียวนี่ บ่
อ่อนๆนะ
<laughs> เออช็อกโกแลตอ่อนๆนะเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้เด้อมื้ออื่นเด้อเด้อ มื้อนี้มันบ่ได้เบเด้มื้ออื่นจึงซื้อมาให้เด้อ
อืม
มื้ออื่นนุ่นก็ไปโรงเรียนอีกบ่
อืม
ไปอีกมื้ออื่นก็หยุด
ไปอีกมื้ออื่นน่ะมันหยุดบัดนี้
เอ
หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์
ออยากชื่อจงดินอัน
โอ้ของดินนะดินอันโตซื้อน้ำเพื่อนก่อนลูกเอ้ย
จงดินอัน โตจะจับนะ
โอ้ไปซ่าโทรศัพท์มันบ่จุบดอกลูกมันก็บ่เบิดจักเทื่อแหล้วเนาะ
เบิ่งยามใดมันก็เห็นยามนั้นนะของเด่นนำโทรศัพท์
อ้อไม่ <laughs> เฮ้ยพู้ป้าไปเบ่งอันนี้ให้แม่ตู้แล้วเราก็เมือบ้านนะลูกยามมันค่ำเนาะ
แม่นแล้วไป
อา
ค่ำแล้วดูเว้ย
อย่าไปเลื่อนได้ย่า
เออไปเบหน้าปู่ก่อนเอาปลานี่ปลาไปให้ปู่มั่ง ปู่เห็นบ่ปู่มาเช้านี่ หึ
เห็น
อืมเอาปลาเอาปลาไปให้ปู่นำมาแม่แม่มา
เอาไปให้ปูมันจะช้ำเลย
เอ้า
บัดแม่ว่า <laughs> แม่ว่าว่าเอาปลาให้ปู่ย่ามันช้ำ
สร้างว่าเลย เอาแบกข้าวหนึ่งลูกแบกข้าวหนึ่งเอาปลาให้ปู่ยามมันค่ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวให้แม่ตู้ขึ้นไปเบ่งเนาะโดย เอ่อ
แบ่งแบบไหน
เอาไข่ไม่ตู้บ่กินบ่แวงใบน้ำโอ้แกะแล้วเนาะ
วันนี้
ให้พ่อกินนะให้กิน
พ่อได้ให้กินบ่
พ่อกินได้ป่ะพ่อ
ให้กินบ่พ่อน่ะ
พ่อให้
หากิน
เอ้า <laughs> พ่อมันให้กินบ่ตู้อ้วนบ่ให้กิน
เอ้า แต่แต่ลูกลูก
อืมแนวมาไหนมันแซ่บบ่อยากให้ตู้อ้วนกินบ่
มาตู้ไป
ให้ตู้แผ่นหนึ่งเนาะ
นี่แผ่นนี่ลูกแผ่นเนาะ
มันจะเบิ้ล
โอ้ยยังหลายนึงนี่อ่ะ
บ่เบิดหรอกลูกยังหลายเติบ
นี่แม่ นี่นะแม่โอ้กินผู้เดียวนี่ก็โอ้ยตันหลังแล้ว
กินผู้เดียวย่านเป็นมูกลูกเนาะ
อ่ะหักเครื่องหักเครื่องเนาะ
อ่ะฮักเคิงเนาะ
นี่
เอ
นี่อ่ะ
อ ให้แบบนั้นบ่
นี่ อ่ะ
เออ <laughs> อยากให้ตู้อ้วนหน่อย <laughs> ป้าไปให้ตู้อ้วนปะลูก
ไปจ้ะ
ให้ประตูเด้ออ้าวอ้าวโอ้โหลดรถบ่ลูกอะนะ
เอาพี่นะโอ้ย
พุ่นน่ะอ๋อตู้อ้วนโหดพักพุ่นน่ะ เออพุ่นเฮ้ย
อ่าขนมมันนี่ได้ว่ามันแซ่บนะ
มันแซ่บพุ่นน่ะบ่อยากให้ตู้อ้วน <laughs> บ่ยังอยู่ให้เอาโลดมันมันหลายโพด
กินเด้อลูกเลย
อ่าจักหน่อยสิกินหลายโพดนะฮะ คิดว่าสิมาแบ่งให้คนละอันกับอันคนละแผ่นเพิ่นบ่ให้พ่อแผ่น <laughs> ให้แม่ตู้ไปละ
บัว
เอ้ย
เฮ้ยเห็นลูกกินน้ำบ่
ปลาบัวน้อยแม่นบ่
อืมเข้าใจแล้ว
อืมให้ตัวอ้วนเลยพุ่นอ้าวอ้าวพุ่นน่ะพาวแล่นไปเบิ่งขนม <laughs> เฮ้ยถ้าเอาเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะผักบัวน้อยว่าแซ่นผักบัวหัวหั่นเด้
เออ
ผักบัวหัวเฮาหั่นเด้
เออกำลังแต่ง
ผักบัวหอมแดง
เอาให้ช้ำหนึ่งนี่ ซอยนี่ออกนี่ว่าแห้งใหญ่เลยเด้
แม่นซอยกีตาเพิ่นออกให้เพิ่นใหญ่อีกจักหน่อยก่อนจังซอย
ใส่ไข่กันเนาะ
เพิ่นฮ้องอันซอยขี้ตา
อืม จังหน่อยกัน
เอาตกกันลูก
ขั้นชมได้เนี่ย
ซอยขั้นส้มแม่นให้เพิ่นงามอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
อืม
ประตูเฮ็ดประตูลัดเลย <laughs> ประตูอยู่พูนพี่น้องเอ้ย เอ่อขั้นย่างโค้งไปโดดลัดลงนี่เลย
ว้าว
อันนี้ผักสลัดเฮาก็เริ่มปลอปะแลได้เด้เนาะ แถวนี้อยากห่างอยู่แถวนี้เนาะ
อืมห่างพอนะ
ต้องได้จิ้มพี่มันบงอยู่พี่เนาะ ตัวอ้วนกำลังโพดพักไปหน่อย
ก็เป็นบ้านบางเกินโพดว่ะ
บ่เป็นหยังมันใหญ่มาเฮาก็จิ้มมาบงมองมันห่างก็ได้ให้มันพอดีนานมัน อืมหมักซีดีเราบ่ได้มาสองมื้อสามมื้อบ่สองมื้อเนาะ ผักคะน้านะ โอ้ไปเบิ่งก่อนพี่น้องผักคะน้าบ้านก็ไม่ตู้มื้อน่ะ โอ้หมักซีดีเราก็คักแล้วงามแล้วเนาะ อืมออกเบิดคู่คุมเลย มาเบิ่งผักคะน้ากับแม่อันบ้านกับแม่ตู้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ผักคะน้าบ่แม่อันนี้ค่ะ โอ้ออกคักเลยพี่น้องเอ้ย ผักคะน้าผัดใส่ข้าวเนาะ ผักยังสะแม่เฮาหว่านสนนี่คือยังบ่ทันได้ออก สองคืนออกคักดีๆเนาะ ผักยังอันบ้านสนนี่คือบ่ทันได้ออก
ยังบ่ทันออกพักกันโอ้
ตังโอตัวนี้เนาะ อ๋อคะน้ากับตังโอ หมักทั่วเฮาเป็นได้ได้ฉีดยาแล้วออกอยู่บ่ ออกอยู่เนาะเฮาฉีดยาแล้วเพียเนาะ
เออออกไปแล้ว
อืม ถั่วเฮากับ นี่เด้ตัวนี้
มันก็สมุนไพรอยู่
โอ้ยังมีอยู่ได้พ่อ
มีอยู่หักเท่านั้นนะ
โอ้เฮาต้องทับโซใส่ใส่เหงาน้ำเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยอย่าเกิดเพี้ย
ครับพอแล้วรุ่นผลหวดด้วยนะ
อืมผลผลน้ำโซแล้วก็หวดเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางกันต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ตู้ช่วยเข้า แล้วแล้วบ่ตู้
แล้ว
ไปเอาเข้าแล้วก็พากัน เดินทาง เมื่อหน้าปูพี่น้องเอ้ยเมื่อแวหน้าปูอีกก่อนเนาะ
เออมีสองบอนแม่บ่
โดยเอาปลาเมื่อให้เล่าน้ำ
ชื่อปลาบ่
ชื่อปลาปลาปิ้งปลา
สบายดี
โดย
เออหาจีอดพักแล้วเนาะ
<laughs> เอางัวไปจ้ะดัง
หัวหมอนวดว่ะหัวหมสม
ๆอืม
มานำกันกินนี่
กำลังจะเอางัวเขาผูกเนาะ
เออว่าจะเอางัวกับปูแล้วบาทในคำละ
โดยเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดหน้าปูแล้ว เพื่อมาฮอดหน้าปูผู้ดีมืด มืดลายมือใหญ่
โอ้ยสบายดี
โดย
แล้วเบิ่งกอกใหม่บ่
มาเบิ่งกอกไม้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมาทางกอกไม้ ผู้ดีมืดจุ่ม
สามสิบพัน
สี่พันไป
อืม
สี่พันสี่พันห้า
ว่าบ่สิ
อ๋อสี่พันห้าสี่พันสี่เนาะ
โดยเบ้ายังสี่พันสี่สี่พันห้า
ว่าราคา
โอ้เจ้าน้ำ
สองล้านห้าแสน
สี่พันสามพันสี่พันสามเนาะ
แต่นุ่นจะเบิ่งน้
นุ่นสิเบิ่งน้ำโอ้ใส่ได้เลยบ่นี่
มาเซ็กไงบ่ มาเซ็กไงปูบ่
มันคำโพดเนาะมันมืดเนาะ
เอ่อมาฮอดคำพอดี
เออ
โอ้ลมห่วยห่วย
แห้งบ่หวานนี่
แฮงอยู่เปิดมาแต่ว่ามันยังไม่ได้รอบมันคักบันไดมันนั่นเขาเปิดอยู่นะ
บ่กดได้ดูเออบ่กดได้
มันเปิดได้หา
ยันไผมันบ่ถึงเนาะ
เออมันมันบ่ถึงเขาเปิดอยู่พุ่นแหละ
เอ้ยมันคือหน่อยแท้
ฮะ
มันหน่อยแห้งโพดแต่ว่า
ำเนี่ยล้านคือ
มันต้อง
ผมบอกเขาเขาเปิดไม่เขาให้รีดซะก่อน
บ่ดีแห้งโพดมันจนสิบ่มีหูออกเลย
นั่นเนี่ยนุ่นบิดกินนี่ไปจ้ะ
โอ้ย
เฮ้ยแม่นเนี่ยนุ่นบิดกินนี่แล้ว
ว่าจะน้ำวะ
โอ้
ไอ้หำมาเฮียนมาทางนาบ่
ปุ่น ย่าก็ออกมาแต่ห้องน้ำอยากล้างตีนพุ่น
มาเชีย
พี่พี่มาล้างพี่มามามาล้าง
ได้ดุ
เจ้าเกือบก็บ่ใส่
ล้างน้ำปู
มานั่งพี่ดุ
ลูกเอ้ย
มามากับข้าวมาแล้วก็บ่เอาฮอดเกิบเลย
แต่มันมีเกลือบ่เนี่ย
มาฮอดกับมารถบ่นี่
มาฮอดแล้วก็มาเลยมาหับ
มันมีเกลือบ่เนี่ย
มาพาอุ้มมาแต่ว่าไว้ข้างแล้ว
เอาเพิ่นอยู่นะ
อ่าแต่ผมมีเกลือล้าง
พาอุ้มมา
โอ้เอาตีนเข้าคู่เลยบ่
เลยจุ่มเนาะ
เนาะ
กูเลย
เอ้ย
โอ้
จะเป็น
ยเนาะ
เฮ้ยมาพอดีวัดเลยเงินกามาให้
ฮะ เอ้ยเนาะ
พอดีข้อแท้น้ำก๊อกเลย
เนาะจะไล่เห็นยังสันเนาะ
ท้องแห้งแล้วบาดนี้
ท้องแห้ง
อย่าแล้ว
บ่มีเงิน
ไล่ก็กูมีเงินซื้อกินแล้วอะ
บ่มีเงินกิน
ท้องแห้งแล้ว
บ่ได้ก็ยานะก็แต่ว่าไล่กกสบายกันหากินคือปูกับแป้งไปเด้
เออ เพราะว่า แต่ละเรือนว่าสิสิให้เงินนั่น ปู่กับย่าไว้ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะเดือน
อยากได้ก๊อกแห้งเลย
บ่หลายหรอกพี่น้องสี่ห้าแสนนี่แหละ
เออพอได้ซื้อกิน
พอได้ซื้อกิน
วันนี้มันจะได้ก๊อกแห้งบัดนี้
อยากได้ก๊อกเด้อยากได้น้ำแต่ว่ามันบ่คุ้ม
จะได้น้ำใช้สะดวกแล้ว
อืม
จำเป็นเลยโฮมเอา
คาดว่าก้าวคุ้มบ่
เอาก๊อกตัวนั้นได้สะปู
ตัว
ก๊อกตัวเก่า
ก๊อกตัวนั้น
นั้น
นะมันเป็นยังอ่ะ
น้ำเลย
มันแห้งอยู่น้ำแต่ว่ามันเบิด
คือ คือบ่เอาใดแบบจรวดลงบาดเดียว
อ๋อมันเบิดเนาะ
อายุแห้งติ๊กไปบ่ถึง
เท่านั้น
ให้บ่ถึงเลย
เออ
อ๋อไผเฮาต่อมาไกลเนาะ
อันนี้จึงเพื่อเม่นได้นี่จึง
แต่นี่ยังบ่อยากแห้งเลยนะ
ควานเพื่อเม่นเศร้าสี่เมตร
ไทยน่ะ
เอ
ควาน
มันไทยบ่อยากแห้ง
อ
ควานเศร้าสี่ได้นี่มันจะฮอดสี่พันนั่นน่ะ
ไปจุ่มแบบ
เออเนาะ
ปกติมันนี่
ไฟฟ้าชูอันว่าไฟโซลาร์เซลล์บ่ได้
ได้บ่ได้
บ่ได้เอง
โอ้ย
มันนี่
ไฟโซลาร์เซลล์ได้แล้วอ่า
มันนี่จะได้หาเงินซื้อโซลาร์เซลล์แล้วบัดนี้
เอ้าเนาะ
อันนี้เสียไว้ใต้ต่างหากอันนี้ล่ะ
นักอยู่ได้ปูเอ้ยโซลาร์เซลล์กะ
นักแหละ
หักเออบาดหัก
น้ำใส่
หักเพิ่นมีบัตรมีปัญหากันนักอีกได้นั่นก็ได้
หักใส่ใดนี่ได้อยู่บ่นี่
มันมีหลายใส่โซลาร์เซลล์ต่างหากได้
แต่แต่นี่ก็ยังสิแล้วยังบ่พอกู้ยืมได้ก็กระทึก
บ่ได้ไรอัน โซลาร์เซลล์มาใส่ใดนี่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้
มันบ่แม่นชุดมันเนาะ
ตั้งแล้วว่าน้ำเนี่ย
ทางแล้วดูเอ้ย
นี่เด้ดุทางนี่เด้แล้วเป็นอันนี่
ทางแนว มันบ่แม่นชุดมันเนาะ
บ่ได้
เด้ดุ
ทางแล้ว
มันต้องเพราะว่า
นี่ครับมันไล่เอาตัวนี้มันมันตกอยู่ อันนี้ของแท้แล้วเนี่ยนี่นะ
บ่ห้องมันเจอมันหนานี่
พอกันเจอมันหนามันมาให้นี่
ทางแล้วลูกเอ้ยทางแล้ว
ก้อนเดียวแปดร้อยเลยนี่นะ
เพิ่นเมื่อแล้วได้ลูก
มันเมื่อแล้วแล้ว
เพิ่นเมื่อแล้วลูก
อันนี้นะแปดร้อยได้นี่
เพิ่นเมื่อแล้ว
อ๋ออันอัน
อันอันพ่อกันเจอนี่
เออเอ้าเฮาซื้อต่างหากบ่
ให้มันมาให้วานนี่เมื่อนั้นลืมเอา
อืม
ให้บ่มื้อนี้ไปโรงเรียนน่ะ
วานเนี่ยปกติมันก็สองแสนปลายนึงอัน
อ
ไปโรงเรียนให้
เขาซื้ออยู่บ้านนี่
ืม
บ่มื้อนี้
เอ้ยจะถามอ่ะ
อันนี้มันตัวดีๆแล้ว
ฮะ
ฮะ
เพิ่นมาให้
บ่ลูก
อยาก
ฮะ อยากเบิ่งนะเพิ่นเมื่อเด้
ไปเมื่อแล้ว
ไอ้เบิ่งยังครับ
เพิ่นเมื่อแล้วลูกอะ
อยากเบิ่ง รถทางเพิ่น
มันครบรวมทางกินนี่
บ่ได้เห็นบ่ซะ
บ่บ่
เอาเพิ่นเมื่อค่ำนี่ดอกบ่
เมื่อก็ไปเมื่อน้อยหนึ่งนะ
บ่มันเมื่อคนละทางเลย
อืม
เมื่อคนละทาง
น้ำทาง
ฮ่า
เออ
อานนท์ว่าเห็น
เห็นบ่ได้
ได้ยินแต่เสียงรถอยู่ที่
ฮะ
บนบ่ตั้ง
บ่หำบ่
อืม
เออบ่ทังได้เพิ่น
ทางแล้ว
เพิ่
อ๋อ
ขับเด้
นเห็นมื้อเช้านี่เด้
ไปเมื่อเช้านี่
เออ
เออเห็นรถทางน้ำกายไป
เออเพิ่นบ่ได้ทั้งเห็นอยู่เห็นอยู่เพิ่นบ่ได้ทั้งเพิ่นว่า
นี่เสียงรถซื้อเนาะ เห็นเมื่อทางนั้นเป็นเมื่อนะฮะเมื่อ
เพิ่นเมื่อได้ลูกเอ้ย
เป็นเมื่อแล้วมันคำนั่นจะนี่นักโลกล้น
พุ่นน่ะเอาแนวกินมาอัน
ได้ยังมากินน่ะ
ซื้อแนวกินมาให้ย่า
ปิ้งปลาแห้งก็ได้คือเพิ่นกินกินนี่กะ
จริงไงก็
ครับมันชื่อที่
ดีแล้วมีปลาแห้งกระแดงมาให้กิน
ชื่อนั่นนี่เจ้าเนี่ยชื่อใส่
ชื่อ
น่ะเนาะ
หมู
ชิ้นหมูแน่เพิ่นชื่อชิ้นหมู
ฝาดชื่อตรง
อืม
เช้าวันนี้โลนึง
ทงยางครับมันนั่นมันยังกินเองเขาผิดนะ
อันย่อข้าวเพิ่นนั่นบ่
เออย่อเข่าเพิ่นน่ะ
ซื้อปิ้งปลามาให้
อืม
พานนท์มาแวะเบิ่งเลย
มาแม่เบิ่งคอกปูใหม่เนาะ
มาแวะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแนวใดเด้บ่ะ
ลูกเอาเงินน่ะซื้อ
ผู้น่ะจนมืดเด้
ลูกเอาเงินให้ก็
ลูกเงินน่ะไม่ให้ซื้อกิน
อยากได้ก๊อกเฮงอ่ะ
แล้วก็แห้งเนี่ยโยจำเป็นบาดนี้
<laughs>
มื้อไหนกันยากอยู่มื้อไหนก็ยากอยู่รถ
จะ มันยากติมันบ่สะดวกติ
บ่สะดวกได้
ปลูกได้ลูกออก
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พูดแล้วของโตจะได้กินเลยเนาะ
ออกได้
แม่ตู้
ได้กินแล้วของนนท์น่ะ
เออของงายังอยู่ของ
<laughs> มักจะดีนนปลูกได้ได้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าอ้างหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของยายังยังเห็นหัวอยู่
มัน
เออ
ปลูกไล่เป็นแถวนะเพิ่นปลูกอะออกยับเจือออกคักๆ
นั่นแหละจะว่า ว่าหมกสินี้อนนหมกทั่วนนใช่สิได้กินหมากแน่เดี๋ยวของปู่ยังเห็นหัวอยู่ว่ะ
เออ ยังไม่ซื้อคืออันยังไม่ได้ซื้อมาใส่ช่ำ ยังเห็นหัวอยู่น่ะ
<laughs> เฮ็ดนานยังซะหญ้า
เห็นนั้นพัก
นั่นพัก
เอ
ปลูกคือว่าได้หาปลูกหาปลูกได้บ่ได้บ่ได้กินบ่
อ
ได้กินกันแต่มันน้อยมันได้น้อย
มัน
เออ
มันได้น้อยมันมันงำก็ไม่ก็งังมานี่
มันไม่คงตกลายเนี่ยนะ
มันบ่งามเนาะเฮาปลูกอันกอไผ่
ก็ไม่ได้อ่ะ
สมกันแล้วกับมันว่าน้ำเบิดนะฮะนะฮะแต่ว่าเขายังเฮ็ดสะดวกจังซี่ล่ะ
กอหยังได้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ไปเพราะว่าน้ำแห้งนั่น
ว่าแล้วเห็นเพิ่นจมแต่ปีกายนี่ผู้
อืม อยากได้น้ำบ่
เบิดปีปีกายนี่กะ
มันดีเด้มันบ่ได้
อยากได้คนข้างคนหน้าสบายว่ะ
นะนานพักมันหานาน
น้ำมันเบิดเนาะ
สามเทื่อหยุดอันจังได้ทั่วน่ะ
อืมอันอยู่ใกล้อยู่ห่างเพื่อง
อันน้ำนั่น
อยู่เฮือนคือกันนะ
กันบ่
เอ
ของเราอยู่เฮือน้คือกันนะอยู่เฮือนเรา
ยว่ะ
อยู่เฮือนก็แบบซิละแบบบ่สะดวกอะไรแบบว่า
ม่วนบ่ไปโรงเรียน
แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอยู่เฮือนเนาะ
เปิดแล้วก็หยุดนะ
เขาไม่ได้หดอย่างนี้
เออ
อืม
อยู่เฮือนเราว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาเอาเอา
อันนี้
มีแต่เปิด
อัน
เขาหดหญ้า
น้ำเลย
อ่าเปิด
หดพักหดหญ้าแน่บัด
เอาเนี่ย อันนี้ปลา
อื
เอาเข้าห้องน้ำแน่
ม
เอาไปเครื่องอีกบ่นี่กะ
ใจ
ใช่แน่นะ
แบ่งครึ่ง
แม่คือ
เออโอ้ยกินไปได้ได้
มีการแบ่ง
มันมีบ่น้ำมันตู้กระตารถน่ะ
นี่กะถุงใหญ่นึง
ปลา
มาบ่ญาติบ่
น่ะ
อ่าอันนี้ก็มีปลาคือกันได้อยู่กับตา
มีไข่พร้อมนี่ไข่ไข่บ่เครื่อง
มีไข่พร้อมมีแม่ไข่
เออใครพอ
แม่เครื่องกับอันปูเอ้ยกับไปตู้อันนู้น
ไม่ตู้ไม่ตู้อานนท์
เอ อ
เออซื้อมาสองตัว
อานนท์เอาเป็นโตเลยอานนท์ <laughs> มาสิซื้อมาผู้ละโตอยู่พอดี
มื้อนาเมื่อรองจะ
เฮาก็สิไปเฮือนบ่จิตนั่นแหละ
ในห้านเพิ่นน่ะ
นุ่นจะย่าง
อันนั้นก็ไปขึ้น
บ่มีแค่สองโต
ย่างบ่
ไปไหวพระรองให้หมดจิตจักสิไปได้สิไป
แม่
ป้าอีกวัน
ยายนุ่นจะย่างปลานุ่นจะย่างบ่บ่
เอออัน
ยังยังอยู่ยังอยู่
โดยังอยู่ลูกยังอยู่
ป้าป้าเมื่อเถียงป้า
เอาเถียงมาคำไป
อ่าเมื่อเถียง
<laughs> เพิ่นอยากมาเบิ่งสวนผักอันหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อทำบ่ อันนี้จะ
อยากได้พุทธพัดสบาย
อืมเบิ่งเข้ามาพี่มืดเด้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดหน้าหญ้าพอดีมืดเลยเนาะ อ่ะบ๊ายบายหยอกโดย เมื่อป้าก่อนเด้อหยอกอานนท์เนาะ
ไปไปขึ้นรถมาเลย
ดีเฮงเด้อ
โดย <laughs> พอพอนุ่นมาค่ำแล้ว
ทำแล้ว
เมื่อป้าก่อนค่ำแล
ไปอยู่ดีมีเฮง้
วเนาะ
โอ้
ไป
ดีมีแรง
ครับมันหนาวได้
สิเมื่อทางไหน
นี่
ลมพัดสิ
เนี่ย
เมื่อทั้งทามึงยัง
เที่ยวพี่บ่
เออ
หนาวแล้ว
แม่ในนาว
อายบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นาวทำมา
เมื่อป้าปู่กับย่าแล้วเอาแนวกินมาให้ แล้วก็ค่ำมืดพอดีเลยมาหาเอานนน้อยอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยขอจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย